Om Shanti วันนี้วันที่ 13 เดือนตุลาคมปี 2021 เราจะฟังสาระของเมรีในวันนี้
And we should. In
สาระเมรีของวันนี้
Baba says,
บาบาพูดว่าลูกๆที่แสนหวาน
sweet there is
มีความทุกข์ในการติดต่อทางสายเลือด
you have to renounce
ลูกนั้นจะต้องละเลิก
and have
แล้วก็มีความรักทางจิตวิญญาณกับกันและกัน
this.
นี่คือพื้นฐานของความสุขและความปิติสุข
There is something very
มีบางสิ่งที่ลึกล้ำมากที่บาบานั้นได้บอกให้เรา
there is blood connection
นะมีความทุกข์ในการ
and there is
ติดต่อทางสายเลือด มีการติดยึดแล้วก็มีการให้และก็เอาความทุกข์
we have
ดังนั้นเราจะต้องละทิ้งการติดยึดและพัฒนาความรักของจิตวิญญาณ
for one another,
กับกันและกัน
and this is the basis.
นี่คือพื้นฐานของความสุข
The question,
คำถามของเมรีในวันนี้
what
ความพยายามพิเศษอะไรที่ลูกๆจำเป็นจะต้องสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งของลูกประคำแห่งชัยชนะ
I repeat, what special?
ความพยายามพิเศษอะไรที่ลูกจำเป็นจะต้องสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งของลูกประคำแห่งชัยชนะ
The answer,
คำตอบก็คือ
order to
เพื่อที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งของลูกประคำแห่งชัยชนะ จงเพียรพยายามพิเศษที่จะมาเป็นผู้ที่บริสุทธิ์หรือเป็นโฮลี่
only
เพียงเท่านั้น
real
เมื่อลูกนั้นมาเป็นสัญญาสีที่แท้จริง
only when you
นั่นก็คือเมื่อลูกนั้นมาเป็นผู้ที่ปราศจากกิเลส
the
ลูกก็จะมาเป็นลูกปัดของลูกประคำแห่งชัยชนะได้
your account
ถ้ามีบัญชีของบ่วงพันธกรรมอยู่ ลูกก็ไม่สามารถที่จะมาเป็นทายาทได้
instead
ลูกจะมาเป็นส่วนหนึ่งของประชากรแทน
so very clear
ชัดเจนมาก บาบานั้นได้กล่าวไว้ในบาลีวันนี้ว่า
that
เพื่อที่จะมาเป็นทายาท
air
มาเป็นลูกปัดของลูกประคำแห่งชัยชนะ
rosary of victory.
เหล่านั้นจำเป็นจะต้องมาเป็นผู้ที่ปราศจากกิเลสคือบริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์
The essence
สาระของคุณธรรมในวันนี้
is, first point,
จุดแรก
just as
ดังเช่นที่บัพดาดาไม่เคยขุ่นมัวกับลูกๆในทำนองเดียวกัน
the same
ลูกๆนั้นจะต้องไม่ขุ่นมัวอยู่กับใคร
upset anyone. Live with one,
ให้มีชีวิตอยู่กับกันและกันด้วยความรักภายใน
never.
อย่าได้เคยโกรธ
The second point,
จุดที่สองเพื่อที่จะรับพรของความสงบและความปีติสุขได้
surrender,
ให้อุทิศตัวลูกเองอย่างเต็มที่กับเปลวไฟ
claim
รับสิทธิพระเจ้า
to
กับความสงบสูงสุดและความสุข
through this.
ผ่านการศึกษานี้
Baba's blessing.
พรของบาบาสำหรับเราลูกๆวันนี้ก็คือขอให้ลูกนั้น
May you every
มาเป็นผู้ที่มีความปรารถนาดีกับทุกๆคนและมาเป็นผู้ชนะ
with the
ด้วยพลังของความร่วมมือในที่ชุมนุม ขอให้ลูกนั้นเป็นผู้ที่มีความปรารถนาดีกับทุกๆคนและมาเป็นผู้ชนะด้วยพลังของความร่วมมือในชุมนุม
If every
ถ้าใคร
gathering
หรือทุกคน
others
ในชุมนุมนั้น
and well
เป็นผู้ช่วยของกันและกันและมีความปรารถนาดีกับกันและกันแล้วโดยการอยู่อย่างโอบล้อมไปด้วยพลังของความร่วมมือในชุมนุม
can be
ความมหัศจรรย์ก็สามารถได้รับได้
be one
จงเป็นคนที่มีความปรารถนาดีและร่วมมืออยู่กับกันและกัน แล้วมายานั้นจะไม่มีความกล้าหาญที่จะเข้ามาใน
circle.
วงล้อมนี้
However,
อย่างไรก็ตาม
only with the power of cooperation
มีพลังของความร่วมมือเท่านั้นในชุมนุมเมื่อลูกนั้นมีความคิดที่มุ่งมั่น
have no
ว่าไม่ว่า
many things.
สิ่งมากมายอย่างไรที่จะต้องเผชิญลูกแน่นอนจะเผชิญมันและโชว์ให้ทุกคนเห็นโดยการมาเป็นผู้ชนะ
Slogan
คติพจน์
is
สำหรับวันนี้
desire.
ความปรารถนาหรือความอยากใดๆจะไม่ปล่อยให้ลูกนั้นมาเป็นคนดีได้
Baba is rhyming the word
บาบา
Ichha and Acha.
พูดถึงความอยาก
Desire will not.
ความอยากใดๆจะไม่ปล่อยให้ลูกเป็นคนดีได้
Therefore,
เพราะฉะนั้นจงมาเป็นผู้ที่ละเลยต่อความรู้ของความอยาก
Acha.
อัจฉะ
Om.
โอมชานติ